สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก่ำลังส่งแม่ไปหาหมอตี้โรงพยาบาลนะเจ้า หมอนัดเนาะ ตอนนี้เป๋นเวลา 7 โมงป๋าย หมอกขึ้นเต็มเลยเจ้า บ้านป้านงเจ้า ดู จากบ้านป้านงไปโรงพยาบาลในตั๋วอำเภอประมาณ 40 กิโลนะเจ้า 40 กิโล นี่หมอกเต็มเลย ต้องไปเจ๊าๆ ถ้าไปขวายคนนักเจ้า ปลุกนาฬิกาตี 5 เกิ่ง แต่ตื่นนะ 6 โมงปู้นน่ะ นี่หมอกเจ้า ยังบ่เถิงหน้าหนาวเตื้อนะ หมอกเต็ม ดูดิ นี่นะเจ้า เปื้อนๆ บรรยากาศบ้านป้านง รถมาฮับเอานักเรียนแล้วเนี่ย ตะวันในใจ๋ ตะวันก็ขึ้นละ เริ่มขึ้นละเจ้า หมอกก็เริ่มจางหายละเจ้า แต่ถ้าไปโรงพยาบาลในตั๋วจังหวัดนี่ต้องออกเจ๊าๆ เลยเน่อ ตี 4 เกิ่ง อั้นก็ตี 5 เน่อเจ้า อันนี้ออก 6 โมง 7 เนี่ย 7 โมงอะ 6 โมงเกิ่งก็หา แม่ๆ 7 โมงอันเนี้ย ก็บ่ไก๋เต้าใด 40 กิโล แต่เป๋นตางดอยนะเจ้า ฟังเสียงป้านงยังบ่สดชื่นไปเลยเนาะ เด็กๆ มาโรงเรียน นี่ ยังแสบหูแสบต๋าอยู่เลยเจ้า ยังแสบต๋าอยู่เลย ดูหมาม่าซะหน่อย ดูหมาม่าเนาะ ดูตาแป้งเต็มคอเลย <laughs> รักใครแก แกจะหู นี่เน่อ หมาม่าป้านง คุณแม่ป้านง ตาแป้งเต็มคอเลยเนาะ 76 แล้วนะเจ้า อายุอะเจ้า แต่ก็ยังเยียะก๋านบ้าน เยียะกับคงกับข้าวได้หมดนะเจ้าเนี่ย แต่หูบ่ค่อยดี ต๋าก็บ่ค่อยดีเต้าใด นี่เฮาอู้นี่แกจิได้ยินนะ <laughs> เฮาถ่ายแกนี่แกก็จิฮู้นะเนี่ย <laughs> ตื่นมาไถสักตี 4 ปู้นละก่าอี่แม่ แต่ป้านงยังบ่ตื่นเตื้อ ต๋อนนั้นปลุกนาฬิกาตี 5 เกิ่ง ไป เฮาไปโรงพยาบาลกั๋นเนาะ ลักถ่ายอี่แม่ นี่ แสงเข้าต๋า ตะวันเริ่มขึ้นละ มากั๋นสองคน ปกติบางเตื้อนี่จะมีคนอื่นมาตวยนะเจ้า บ้านตี้เปิ้นบ่มีรถมีลา เปิ้นก็จะนั่งรถมาตวยเฮาเอี้ย แต่วันนี้บ่มี เนี่ย ตางตี้ป้านงจะขึ้นลัดไปลงเมืองแป้ก็ตรงเส้นนี้นะเจ้า เนี่ย ขวามือนี่เจ้า เนี่ย บางเตื้อเนี่ย ป้านงขึ้นเนี่ย เส้นเนี่ยเจ้า ขึ้นไปเมืองแป้ พระเจ้ามาหมอกเต็มเลย ตื่นมาเจอหมอกเต็มเลยเนี่ย แต่ว่ามาฝนก็ตกตวยเจ้า ฝนตกก๋างดอย ฝนตกก๋างดอย รถนี่นะ ถ้ารถเก่าๆ นี่นะ ขึ้นดอยนี่นะ มันมื่นอะ เขาถอยลงมาขึ้นดอยก็ขึ้นบ่ได้ว่ะ โอ้ ป้านงก็ขาอ่อนหมดเนาะ เฮาก็กั๋วเฮาขึ้นบ่ได้ นี่บรรยากาศบ้านป้านงเจ้า เพื่อนๆ ดูนะคะ ถ้าถามว่าบ้านนอกก็บ้านนอก บ้านนอกนะเจ้า <laughs> ถ้าถามว่าเป๋นบ้านนอกก็นอกขนาดนักนะเจ้า ไก๋จากตั๋วจังหวัดไป 100 กิโลนะเจ้า อำเภอนาหมื่นตี้บ้านป้านงอยู่นี่นะเจ้า ไก๋จากตั๋วอำเภอประมาณ 40 กิโล ไก๋จากตั๋วจังหวัดประมาณ 100 กิโลเจ้า ถ้าไปตรงตี้อำเภอ อำเภอนาหมื่นนั่นน่ะ ไปตรงตี้อำเภอน่ะ จากนี่ไปตี้ว่า 40 กิโลนั่นน่ะ จะมีตางข้ามไปจังหวัดอุตรดิตถ์ได้นะเจ้า ข้าม เอารถข้ามโป๊ะไปอะ ยกรถใส่โป๊ะไปเลยเจ้า ยกรถใส่โป๊ะไป ขึ้นไปข้ามน้ำไปเจ้า ข้ามตรงอ่างเก็บน้ำหยังบ่ฮู้นะ ป้านงก็ยังบ่เกยไปเตื้อนะเจ้า ตรงนั้นนะ แต่ลูกๆ หลานๆ เกยไปละ อันนี้คือเส้นทางไปอำเภอ จากบ้านป้านงไปอำเภอ โรงพยาบาลมันจะอยู่ในตั๋วอำเภอพุ้นเนาะ คนนี้เดินมา เดินมาบ่กั๋วรถค่ะ อี้กั๋นนะเจ้า ท่านผู้ชม ไปกั๋นเน่อ กำเดียวจะขึ้นดอยละเจ้า บ๊ายบาย ปาแม่ไปตรวจเช็คร่างกายก่อนเน่อเจ้า สวัสดีค่ะ